สวัสดีครับวันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูกันนะครับผมอันดับแรกเราก็มาเตรียมผักแล้วก็เนื้อชาบูของเรานะครับนำหมูสไลด์ของเรามาเรียงใส่จานสวยๆนะครับสวยสุดได้เท่านี้แหละครับผมพอเตรียมของเสร็จแล้วก็มาตั้งหม้อชาบูได้เลยครับและในวันนี้ผมใช้ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปนะครับของรัวลิ้นนะครับที่ทำง่ายนะครับสะดวกสบายมากๆเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ใส่ซอสปรุงรสที่มีมาในซองนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปรุงรสพริกขั่วนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็ค่อยๆใส่นะครับแล้วก็ตามด้วยผงกะทิเลยครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูทำง่ายๆเพียงแค่ฉีกซองครับผมนำเนื้อชาบูที่เราเตรียมไว้ลงได้เลยครับใส่ผักที่เราเตรียมไว้เลยครับ เพิ่มลูกชิ้นเข้าไปด้วยครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่อยู่ในซองเลยครับผม เพียงเท่านี้ก็พร้อมทานแล้วนะครับชาบูก๋วยเตี๋ยวเรือรัวลิ้นของผมนะครับอร่อยครบจบในซองเดียวครับรสชาติเข้มข้นตามสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆเลยนะฮะและในซองก็ยังให้เส้นมาเยอะมากเลยนะครับผมเติมพริกขั่วเติมกระเทียมเจียวที่มีมาให้ในซองกินคู่กับแคบหมูของรัวลิ้นนะครับกับบรรยากาศฝนตกลินๆนะครับคู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูร้อนๆนะครับบอกเลยเลยว่าฟินมากครับ และนี่คือหน้าตาของคนที่ชอบกินชาบูเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับเจอก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูเข้าไปถึงกับเอ่ยปากว่าจอมแจ่มถูกใจสิ่งนี้ครับผม